ครับผมบ้านเฮาพารวยสวัสดี เอฟ ซี สู้ผู้สู้คน ตอนนี้แอดก็สิมาตามแนวทางของพ่อแต้มเลย ล่างอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเข้าเจ็ดหนึ่งตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ
เขาเป็นนักคำนวณนี่นะเขาอยากให้มันเป๊ะเห็นไหม บนบนล่างมันล่างนี่เนี่ย
เอาดาบมันเหรอ เออ
มันจังซี่มันต้องมันต้องมันมันต้องจองบัตรด้วยครับผมมาแต่มื้อเช้าผมบ่ได้นั่งหน้าผมได้นั่งหลังเด้
นั่งอยู่นะ
บ่บ่บ่เป็นหยังผมบอกซื่อผมนั่งไหนก็ได้ครับผม
เพราะว่าตั้ง
เพราะว่ากล้องกล้องผมมันมืดนะ
รักคิวบ่เนาะ
ครับแปดคิวครับ เสียหายเสียหาย
เรื่องพระสดแต่
ฮะ บ่อยากมาเบิ่งอยากหาหม่องเขาเดี๋ยวนี้
ผมก็จะมาจากหาของเขา
หม่องเขาก็บ่มีบัดนี้
เด้อมื้อนี้ สามสาม วันเลย
ฟัน
เอ้า
เอา
เล่า
บ่
หาตัวเอาโลด
อืม
บ่
คันว่าสามทางกับสามแปดแค่นี้ล่ะ
เลขหยังเนาะบัดนี้เนาะ
เล่าครับเล่ากัน
มื้อแรงนี่
ไม่เอามื้อแรกคนนี้มา
โอ้ย
เดี๋ยวลองดูนะ
อันนี้
รอบนี่นี่นอกรอบ
อันนี้เฮีย ที่มาเอารัฐบาลไทย
ต้องสูตรต้นบ่ยังไง
เอาพี่น้องเบิ่งยืนอยู่ไกลๆนี่ก็ได้เด้อพี่น้องว่ามีหม่องเขาหลาย
นี่คือ หลักสิบ
ครับผม
หลักสิบนี่เขามาแล้วสิบห้างวด
ครับ
สิบห้างวดหมายถึงคำนวณย้อนหลังเลย
คำนวณย้อนหลัง
ครับผมคำนวณย้อนหลังเขามาแล้วสิบห้างวด
จังได้สิเห็นน้ำหมูเนาะผู้ขานี่เนาะ เอา เอฟ ซี ถ้าเบิ่งเด้อเดี๋ยวถ้า
หลักหน่วยเขามาแล้วสิบสามงวด
แอด
ครับ
อันนี้ก็ต้องบอกให้พี่เข้าใจนำเนาะครับ
ถ้าเบิ่งพี่น้อง
มันเป็นมันเป็นคำนวณย้อนหลัง
ครับผม
ก็สิสรุปก็สิสรุปให้เบิ่งท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ก็เอามาเป็นแนวทาง
แนวทางมาก่อนเนาะสรุปไอ้ที่ย้อนหลัง
แม่นครับนี่ครับนี่
ครับ
กันกันที่เลือกว่าแต่พี่เนาะ อันนี้ออกห้าแปด นะครับ
ครับ
แต่ว่าสูตรนี้มามกันได้ห้าแปด งวดต่อมาก็มาออกสี่เจ็ด สี่เจ็ดสูตรนี้มานำกัน งวดที่ผ่านมามาออกเก้าสองสูตรนี้ก็มานำกันแต่ว่าหลักสิบกับเขาเก้าคือเก้า
ครับ
ต่อมาก็มาออกแปดศูนย์ สูตรนี้มานำกันแปดศูนย์หลักสิบกับเขาคือเก้า ต่อมามาออกห้าห้า ครับ ต่อมาก็มาออกเจ็ดสาม
ครับ
เขาเจ็ดสาม มาออกเก้าเก้า
ครับ
ครับล่าสุด
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ครับ
ครับผม
วันนี้สี่หกแปด
ครับ
หลักสิบ
แม่น
หลักหน่วยหนึ่งสามสี่
แม่นครับ
ครับผมอ่าเอา พอไปในเบื้องสูตรย้อนหลังท่านผู้ชม
แต่ที่ให้ให้ให้เต็มชุดไปก่อนเก้าชุด
เก้า
ล่างตรงๆไม่ต้องกลับ
ครับ
ครับผม
อืม
ลากตรงๆครับ
ครับ
บัดที่นี่ก็สิหมุนไปอยู่ด้านหลังที่
อันนั้นที่เว้ามาเนี่ยผมก็ลืมกดโทรศัพท์ครับ
อ๋อมามาเบิ่งด้านหลังพี่ก็ได้บัดนี้
ครับ
ได้ตัวยืนนี่ครับเป็นจังไหน
เออตัวยืน
ตัวยืน
สามจอดแล้วว่ามีหมู่เขาเลย
ไม่มองเขา
ให้ตีตัวยืนกับนี่ว่า
ครับผม
ต่างมันของได้เนาะ
เก้าชุดล่างตรงๆพี่น้องเนี่ย
เอาอีกก่อน
เป็นชุดล่างตรงๆพอแต้มเลยครับผมชม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมมาพบกับกับดอนล่างวันนี้วันที่ สิบเก้า เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมตอนเรื่องกันเลยพี่น้องหลังจากที่พ่อแต้มปล่อยแล้วนะครับบนนะครับต่อไปก็เบื้องชุดล่างนี่คือเบื้องหลังการทำงานนะครับของยูทูบเบอร์
เก้าชุด
ทุกช่องนะครับพี่น้อง
นะครับผม
อ่าครับ ตอนนี้พ่อแต้มกำลังจะเขียนตัวเลขแนวทางให้นะครับผมเอาไปเบิ่งไปชมไปฟังกันครับพี่น้องเนาะนะครับว่า ตัวเลขแนวทาง ชุดล่างนะครับของพ่อแต้มเป็นตัวไหนครับนะครับผม พ่อเพชรพารวยนะครับเป็นไดตัวยืนนะครับพี่น้อง
มันหลาย
ช่างเต้านะครับบ่าวเต้าแม่
ยืนเอา
ครับผม
หมู
ค่ะสวัสดีค่ะ
พ่อเก้าแปดนะครับผมนะครับผม พ่อใจดี
ว่าคันว่าบ่มีก็สิได้หยุดนะ
แต้มพารวยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางครับพี่น้องนะครับแต่อย่าลืมดอลลาร์ชาแนลเด้อนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันเลยนะครับ
อย่าลืมเพชรพารวยลูกบักหลาลูกกกเด้อ
นะครับ
มันก็อยากดูโกก
บักหลาลูกกบ
นี่ครับผม
แม่นบ่เนาะ
ให้เบื้องเบื้องหลังพร้อมพี่น้อง ปล่อยปล่อย
ถ้าตัววิวนะก็ต้องขายเอาเลขไปดอก
ครับ เบื้องบรรยากาศก่อนนะ
ผมบอกพ่อเพชร
เอาบรรยากาศก็พอแล้ว
ครับ
พ่อเพชรได้ตั้งแต่กี่หมื่น
ครับ ครับผม
ชุดล่าง ล่างตรงๆพี่น้อง
ชุดล่างบ่ครับบ่าวเถาก็จำปล่อย
แต่ว่าชุดเต็ม แมนครับตัวล่างครับชุดล่างครับตรงๆเลยโปรแกรมมาสถิติย้อนหลังนี่
ครับผม ครับ
เดินมาแล้วสิบกว่างวด
โอ้
อ่า
เข้าดี อ่า
นะครับ
ย้อนหลังเข้าทุกงวด
อ่าถ้าเดินนานี่โบ่ฮู้
โอ้ เดินหน้าอาจบ่แน่อาจจะได้ดีทำ
แม่นบ่
อืมเพราะว่าย้อนหลังบ่ได้ดีดเด้ หูก็บ่ได้ดีด
สี่หกแปดหลักสิบท่านผู้ชมหนึ่งสามสี่หลักหน่วย
เราก็จะมั่นใจได้งวดนี้เลขล่างมั่นใจ
นั่น พอแต้มว่ามั่นใจ
ครับ
มั่นใจครับเรื่องวันนี้เนาะ
พ่อแต้มว่าติปล่อยชุดเต็มเลยบ่ครับพ่อ
แนวทางลาง
แม่นครับ
ชุดเต็มเน้นๆไม่ต้องกลับ
ชุดเต็ม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางที่เก่าพี่น้องนะครับผม
ครับ
มักชอบสไตล์ใดนะครับเบิ่งสไตล์นั้นนะครับแต่อย่าลืมเบิ่งดอลลาร์ชาแนลเท่านั้นเองนะครับพี่น้อง นะครับ
โอ้โห
เอฟซี
เออผู้เดียวได้เอฟซี
ดีเลย
โอ้ย
เอฟ ซี บ่าวเฒ่านะครับ เอฟ ซี แม่หมู เอฟ ซี พ่อเก้าแปด เอฟ ซี พ่อใจดี เอฟซี
ครับผม
พ่อเพชรนะครับผม เอฟ ซี ช่างเต่านะครับอย่าลืมติดตามดอลลาร์ชาแนลนำเด้อพี่น้องนะครับผมอยากฟังเสียงมวลๆหวานๆนะครับของมาเบิ่งได้เลยของมาชมได้เลยนะครับทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับรู้สึกว่าสีเบาหลายกว่าหมู่เพราะว่าเพิ่นเงียบ
ครับรู้สึกว่าจะมีมนต์ใต้ไปแล้วเนาะ
หวานแห้งแล้วพ่อ
หวานแห้ง
เพราะว่าช่องอื่นเงียบครับดอลลาร์ก็เลยเว้าให้มีบรรยากาศกันจักหน้อยนะครับพอแต้มกำลังเขียนอยู่
เอาอัน เอาผ้าขาวม้ามาให้ดอลลาร์เช็ดขี้ตะปวกปากแหน่
บ่ได้ลงอิหยังเด้อพี่น้องบ่ได้ลงพยาบาลบ่ได้ลงสสบ่ได้ลงอบตนะครับผม
โอ้ซีซีนี่
ระวังเด้อซีซีนี่ให้ระวัง
อ๋อ
ซีซีนี่บอก
เด้อเป่า
ระวังเลยบอก
อืม
เก้าคู่เก้าชุด
แต่ว่าบ่มักดอกเพราะแต่บ่มักตั้งแต่ซีซี
บ่มักก็เอาออกไป
นี่ละไม้ไว้นี่ละ
เพราะว่ามันเฮ็ดตามสูตรตามสุด
แม่น
อ๋อนะครับ
ลงให้ตามสูตรท่านผู้ชม
ตามสูตร
ครับ
นี่พอแต้มจัดสูตรเต็มให้ก้อนเนาะครับเนาะยังพันได้ตัดให้นะครับ
มันค่อยได้มาหากันอีก
แม่น
กันให้ไปเรื่อยมันจิบ่มาหากันอีกดิ
ครับ
ไปก้อนนะครับเนาะ
ให้มีสรุปโค้งสุดท้ายได้ไหม
ครับ
เออ
แคปหน้าจอไว้ครับ
ครับมั่นใจเดี๋ยวจะมีเลขวิ่งเลขยังให้พร้อมมือตัดให้เหลือจุประมาณจักสี่คู่
ครับ
ครับ
บาทนี้หมุนไปทั้งพุ่นบาทนี้
อ่า
พอเพชรก็สิได้ปีนนี่บาทนี้
ทางเอาไว้
ปีนปีนหมุนนี่บาทนี้ปีนละบาทนี้อ๋อ
ครับ
หมุนละบาทเอาพอแต้ม
ท่านผู้ชม
สู้ๆขึ้นจักหน่อยแหน่
เอาเอา
อืมนั่น
คันนั้นผมก็สิ
เออนั่นน่ะมันจัง
คันวางสัตว์น่ะ
โอ้ยโก้ปานหัน
มันใหม่จังเม็ดเด้อครับ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับ เด้อเอาบ่มีผู้อ่านจะคนบ่คนเป็นเศร้า
อ่านมาเลยครับมันกลับหน้ากลับหลังครับแต่ละคนเอา
เอาตั้งลงก่อน
ครับ
ครับผม
นะครับ เอฟ ซี พี่น้องคันพอเสียงดัง นั่นแหละอวยหน้าอวยหลัง
อ่า
ให้ทาง YouTube นี่ปวดหัวรอสักครู่ครับผม
เอาค่ะ
เอาอ่าน
ผู้ใดจะสรุป
เอาครับท่านผู้ชมครับ
ก็สรุปเลยค่ะ
อ่าเก้าชุดล่างตรงๆนะครับท่านผู้ชมของโปรแกรมครับสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับชุดล่างพี่น้องครับหลักสิบพอปักหลักกันเลยครับสี่หกแปดครับหลักหน่วยปักหลักที่หนึ่งสามสี่ครับจับได้เก้าคู่นะครับเนาะเก้าชุดตรงๆครับผมแปดหนึ่งแปดสามแปดสี่หกหนึ่งหกสามหกสี่สี่หนึ่งสี่สามสี่สี่ท่านผู้ชมครับเครื่องของบ่าวเทาความร้อน ความร้อนรบกวนแล้วครับผมหยุดไปแล้ว
มันมีความร้อนอยู่ของบ้านเราอะไร
ค่ะ
ก็ว่าผู้เป่าถาก
หยุดไปแล้ว
เป้าด่าเขาหน่อยนะ
ที่ตัวนี้
ปัจจุบันครับ
ที่เป็น
สาม
แต่ว่าหลักหน่วยนี่บ่รู้บ่ขีดกับคู่ละ
ครับผม
แต่ว่าที่แน่ๆคือหลักสิบนี่เป็นเลขคู่
โอ้หลักสิบต้องเป็นคู่แล้วค่ะ
ครับผม
ครับส่วนล่างเนาะ
แม่นล่าง
พวกลากขยะ
แต่ว่าบนนี่
พวกงานเป็น
บนนี่บ่รู้
ก็มันเย็นตัวนี้
เออแต่ว่าล่างนี่คู่แน่นอน
แม่นครับ
หลักสิบคู่หลักหน่วยขี้
ก็เป็นไปได้
หรืออาจจะคู่คู่ก็ได้
แม่นครับ อันนี้ต้องสังเกตเบิ่ง
ล่างหลักสิบล่างหลักสิบนี่เป็นนั่น
ที่จริงมีตัวเน้นนะแต่ว่าข้างว่าเน้นไหนจังซี่
ค่ะ
โอ้
รอโค้งสุดท้ายบ่ค่ะพ่อ
แม่นครับ นี่สังเกตเบิ่งหลักสิบล่างงวดงวดที่ผ่านมาว่าเป็นเลขขีกเบิดเด้
เป็นเลขคีกหลักสิบ
สามห้าเจ็ดนี่เป็นเลขขีกกันว่ะ
ค่ะ
งวดนี้เป็นเลขคู่เบิด
โอ้ค่ะ
เออหลักสิบ
หลักสิบ
โอ้หลักสิบเป็นเลขคู่ติ
แม่น
พอแต่ว่าหลักสิบต้องเป็นเลข
เลขช่วงนี้มันจะมาขีกคู่มาขีกคู่นะครับ
คนได้จับ
ถ้าลงคู่ก็ต้องมีคู่
หาลงคู่คือเป็นคู่
มาล่าง
ค่ะ
อืม
บ่มาคือบ่มา
ถ้าลงขีกก็เป็นขีกกันว่ะ
คันมาไปบนแสดงว่าผิด
อืม
มันเป็นล่าง
อ่ะฉะนั้นเราไปลองที่
เก่ง
เดี๋ยวมาเบิ่ง เอฟ ซี แคปหน้าจอ
แคปหน้าจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าจะจะญาติกัน
คู่กันพี่น้อง
มันสีว่ามันสีแปลก
ว่าจะได้มาหาเพิ่นได้ครับ ผมเพื่อสิหาทางเขาได้พี่น้องเอ้ย
โอ้เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับ เด้อ
ทางช่องต้องจับ
อันหลักสิบล่างนั่นบ่พ่อแต้ม
นี่หลักสิบ
หลักสิบล่างมันสิเป็น
เลขคู่
เลขคู่สี่หกแปด
ครับ แม่น
ความมาตรฐาน
งวดที่ผ่านมาเป็นเลขขีดเห็นป่ะ
เออเลขขีดเจ็ดขีด
สามห้าเจ็ดนี่เป็นเลขขีด
เป็นเลขขีด
สามตัว กับเจ็ดหนึ่ง
ออกเจ็ดหนึ่ง
ครับ งวดนี้ถึงมั่นใจเลยหลักสิบ
เลขมั่นใจได้เชื่อใจได้พี่น้อง
ล่นออกมา
ที่หนึ่ง
นี่ครับมีสูตรให้เบิ่งได้พี่น้องเด้อครับ สูตรความนี้ไป
ไปคำนวณเอาก็ได้นี่เบิ่งเอานี่
ครับ ผู้ใดมาคำนวณบอกว่า
ผู้ใดมาคำนวณเอาเบิ่งเอาล้วน
ครับ ตัวเลขเนี่ยตัวเลขพี่น้อง
ครับ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ
ขึ้นวัตถุกิจ
เขาไม่ได้ขึ้นบอก
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อแคปหน้าจอไว้ครับผม แนวทางของพ่อแต้มล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียว
ตรงตรง
เอาล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อล่างอย่างเดียวตรงๆ
เออ
เก้าชุดตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ส่วนหลักสิบก็สี่หกแปดหลักหน่วยหนึ่งสามสี่เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่มาเก้าคู่เก้าหางแปดหนึ่งแปดสามแปดสี่หกหนึ่งหกสามหกสี่สี่หนึ่งสี่สามและสี่สี่ก็มีมาเด้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทาง
เฮ้ยมื้อนี้สิพระเจ้ามากว่ะ
เอา วันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกหกขอให้ท่านผู้ชมโชคโชคกันมานเรื่อยๆแห่งสุภูสุขคนขอให้อยู่ดีมีสุขตลอดปีตลอดไป ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปทางทีมงานด้วยพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม
เอาในแม่เลย
โอ้ย